จ้าสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ว่าจะพาเข้าป่ามาหาดูเห็ดจากเกียมตะกร้าน้อยมาไม่เอาอันใหญ่มาอันใหญ่มาที่ไรไม่ได้เห็ดไม่หมานแต่ก็เนี่ยอุปกรณ์ฉีดฉีดสเปรย์ฉีดหมวกจะไม่ให้พวกแมลงมามากัด แล้วก็มีดอันนึงแล้วก็จะมีถุงด้วยจะไม่ใช่ตะกร้าอันเดียวหรอกจะมีถุงสำรองไว้ข้างหลังรถเดี๋ยวไปเปิดเอาอันนี้อุปกรณ์หาเห็ดนะจ๊ะ จ้ะเดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันทุกคนไปไปไปลุ้นหาเห็ดไปได้เห็ดก็ออกกำลังกายเนาะทุกคน เสียงเครื่องบิน ดอกไม้สวยไหมเอ่ยทุกคนดอกไม้สีม่วงๆไงจ๊ะ ดอกไม้ป่าก็สวยทุกคนสีม่วงๆ แต่ว่า ในป่านั่นจ้ะมีเห็ดให้เก็บนะทุกคนเห็ดนางรมใครมองเห็นบ้างนะจ๊ะ จะเข้าไปได้ไหมเนี่ย ได้อยู่จ้ะ นั่นไงเห็นไหมเดี๋ยวจะเข้าเข้าไปมุดมุดมันมีหนามด้วยแหละแต่น่าจะได้อยู่ โอ้ยเห็ดก็ไปงอกซะเก็บลำบากทุกคน หนามแมลงเยอะมาก ขนาดฉีดยากันยุงมาด้วยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ยากันยุงยากันแมลงอุ๊ยตรงนี้ก็มีทุกคนนี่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  เก็บเก็บเก็บถ้าได้เห็ดนี่แหละจ้ะ เห็ดอะไรก็เก็บไม่ร่ำไม่ไรละ ขอให้ได้เก็บได้กิน เอา โอ้ยไปงอกให้เก็บลำบากเหลือเกินเนาะ อ่ะ อืม มีอีกไหมอ่อนๆอย่างเงี้ยชอบเลยอะ แต่ทุกคนดูสิมันมีแต่หนามนั่นน่ะเห็นไหม ยอดเครือนะจ๊ะเครือเขามีแต่หนาม จะอุปสรรคในการเก็บเห็ด จ้ะกว่าจะได้กินเห็ดกับมุดป่า มุดดงอย่างนี้แหละจ้ะทุกคนไม่ได้ง่ายๆเด้ อืม ได้ยินเสียงแมลงไหมทุกคน เออ ป๊อดทุกคนเห็ด เฮ้ยดอกอย่างใหญ่เลยอือ อ่ะ โอ้ เน่ามาแล้ว เฮ้ย เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งขม ไม่เคยกินนะเขาบอกมันไม่อร่อยก็เลยไม่เก็บ แล้วก็ไม่กล้ากินเห็ดที่ว่า ยังไม่เคยกินด้วยนะทุกคนจะบอก กินแต่ที่เคยกินนะจะกลัวอยู่ โอ้ยนี่จ้ะ นี่ทุกคนเห็ดเห็ดเห็ดนี่เห็ดอะไรก็เก็บเลยจ้ะ มาแล้วอ่ะ โอ้ มันฉ่ำน้ำเหลือเกินเห็ด มันอยู่ในร่ม แต่ก็ต้องเก็บเด้ เพราะว่าไม่มีแล้วอ่ะ โอ้ยเห็ดมันโดนฝนเยอะ ค่อยสวยเลยทุกคน เฮ้ยเห็ด ช่อไม่ใหญ่ แต่ก็พอได้กินอยู่จ้ะทุกคน อ๋อ แต่เขาฉ่ำน้ำ เขาจะฉ่ำน้ำนิดนึง จ้า จ้ะทุกคนทีเดียวได้เยอะ จ้ะในตะกร้าก็มี ก็ได้เยอะอยู่ทุกคนเห็นไหม จ้ะทุกคน จ้ะมองมาก็เห็นจ้ะเห็ดสวยสวย จ้ะ ไต่เนินขึ้นมาก็เจออุ้ย มีมีหลายรุ่นรุ่นที่เละเละเละอย่างนั้นก็มีจ้ะทุกคน เก็บเก็บเก็บ จ้ะทุกคน จ้ะช่อไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่กำลังเก็บ อุ้ยงามงามทุกคน รีบเก็บใช่หรอกแบตเตอรี่เหลือน้อย มาเข้าป่านี่แบตเตอรี่ไม่ได้ชาร์จแบตมาทุกคน มาซื้อของแล้วก็เลยมาไงมันเลยเป็นอย่างนี้ โอ้ยตายตายตาย ไม่รู้ว่าเห็ดมันจะเยอะสงสัยจะเยอะดูทรงแล้วอะ อ๋อ โอ้ยอย่างนี้นะงามทุกคน อืม อันนี้กำลังอ่อนๆอ่อนๆก็ปล่อยเขาไว้เอาแต่ตำนี้อ่ะ เฮ้ย เต็มตะกร้าแล้ว ไม่อยากจะบอกเก็บเห็ดนี่แป๊บเดียวเต็มตะกร้าจริงๆทุกคน วันนี้ไม่เอาตะกร้าใหญ่มาด้วย ตะกร้าใหญ่มาแล้วไม่หมาน มาทีไรไม่ได้เห็ด <laughs> ตะกร้าใหญ่เอามาแล้วไม่หมานทุกคนเอามาทีไรไม่เคยได้เห็ดเอาตะกร้าเล็กมา มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ก็เลยถือเคล็ดนิดนึง จ้ะกำลังกระปุกกระปิอย่างเงี้ยอร่อยนะเนี่ยจะบอก เนี่ย แต่มันก็น้อยไปนั่นแหละในความเป็นจริงอะ โอ้ นี่ขนาดฉีดยากันแมลงแล้วนะทุกคน นี่อีกนี่อีก มันโดนฝนสีมันจะซีดๆหน่อย ไม่ค่อยแจ่ม อุ้ยทุกคนเอ้ย งาม งามงามงาม จ้ะทุกคนตรงนั้นกำลังอ่อนๆเห็นไหม นิดเดียวเองเป็นแน่ๆ จริงอีกสักสองวันนะจ๊ะกำลังเก็บ ไม่แน่นะอีกสองวันอาจจะมาอีก เจอทุกคนวันนี้ป่าเห็ดข่อยคึกคักมากเลย เสียงเด็กเจียวเจ้าอยู่ฝั่งนู้นน่ะ นะ เห็นไหม เด็กอยู่ตรงนั้นจ้ะทางเดิน เขาเดินมาเล่น อ้าว มีหนองอยู่ตรงนี้ จะออกไปตรงนั้นก็จะพ้นป่าแล้วโล่งๆตรงนั้น เด็กเขาเดินมาเล่น น่าจะเล่นน้ำตรงนั้นแหละได้ยินเสียงเจ้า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 ตั้งแต่เก็บเห็ดที่แรกแล้วจะมาเลาะดูนี่จ้ะทุกคนเห็ดบางทีมันก็หายากจริงนะ มองเข้าไปก็เจอแต่ขอนไม้เปล่าๆเด็กเขาจะเดินตรงนั้นมันจะมีทางเดิน โอ้ นี่ก็ขอนไม้ใหญ่เลย มีเห็ดปะเนาะนี่เนาะ เด็กไปละ จ้ะจริงๆป่าน่ะมันไม่น่ากลัวหรอกทุกคนคนเยอะ เมื่อกี้ก็เจอกลุ่มใหญ่หนึ่งสามสี่คน เดินออกกำลังกายออกอะไรกันนี่แหละทุกคน โอ้โห เจอเห็ด ดูดูเห็ดดอกนี้ทุกคน เห็ดผึ้งจะให้ดูเนี่ย อย่างใหญ่เลย ทุกคนเห็ดผึ้งอย่างใหญ่เลย โอ้ คักแท้ใหญ่แท้ดู อีกดอกหนึ่ง อ๋อ จ้ะ มันไม่อร่อยนะเห็ดผึ้งไอเนี้ย เก็บให้ดูไปงั้นแหละทุกคนไม่เอาไปหรอก จ้ะทุกคน เจอเห็ดเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก่อนรู้สึกเหมือนมันจะแก่ไปหน่อย จะดูนะวะพอเลือกเก็บ มันจะแก่ โอ้ยนี่จ้ะยังพอเก็บได้มั้งเลือกๆเอา เอาเนี่ย โอ้ยอันนี้ เอาเอาไปเถอะเก็บละ แต่อันนี้เขาจะแห้งๆ เอาไหมเนาะ เก็บไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้หาเห็ดยาก <laughs> จะเก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเลือกดูที่บ้านเอา ปีนี้หาเห็ดไม่ค่อยได้ทุกคนมาไม่ถูกจังหวะ เฮ้ย ดูสิทุกคน ข้างบนนี่หนามมันเนี่ยถ้าเงยขึ้นไปก็เจอเลย ข้างในก็ไม่มีละ มีแค่ช่วงตรงนี้น้อยนะ ไปต่อต่อ น้ำใสมากทุกคน กี้เห็นเด็กมันมาเล่นตรงนี้เลยจ้ะโอ้ดูลูกปลาให้เห็นป่ะ น่ะ เห็นไหม ตัวเล็กๆอ่ะเต็มเลยนั่นน่ะ น่ะ ลูกปลาน้อยๆไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะแต่อันนี้ตาเปล่าเห็นเยอะเลย ลุยได้จะใส่บูทแบบสูง แบบสูงมาน้ำไม่เข้าหรอก เพราะว่าถ้าเข้าป่าก็จะมีบูทใส่ อุ้ย ปลาน้อย <laughs> ชอบเล่นน้ำเนี่ยเห็นไหมน่ะฟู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 ลูกปลาตัวเล็กๆเขาวิ่งทวนน้ำขึ้นไป มันจะมีขอนหนึ่งมันเคยเห็นเห็ดงอกจะเลาะดูตรงนี้จะทุกคน จะมาดูตรงนี้ ตอนนั้นมามันแก่ทิ้งหมดกะว่ารอบสองมันจะงอกให้เก็บ มาเก็บทันหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าเห็ดบางที ปีหนึ่งเหมือนมันงอกสองรอบสามรอบนะขอนที่มันเคยงอกอะ ขอนนี้หรือเปล่า <laughs> ว่าแล้วก็จำไม่ได้ น่ะอันนี้เลยจ้ะแต่มันไม่เห็นแล้ว ขอนใหญ่อันนี้แหละที่มันนอนของขวางนี่แหละ
จ้ะถ้ามาแล้วไม่เคยพลาดจ้ะยอดไอเนี้ยเก็บไปครั้งละกำยอดเขือง แกงกินกับเห็ดก็อร่อยนะ
จ้ะเห็ดที่ได้วันนี้เยอะเลยนะทุกคน แล้วก็จะมานี่จ้ะทำความสะอาด แล้วก็จะไปล้าง แล้วก็จะลวก เก็บใส่ช่องฟรีซแล้วก็จะแบ่ง ไว้ผัดกินตอนเย็นด้วย จ้ะคลิปนี้ก็จะลากันก่อนเลยจ้า บ๊ายบายจ้า